ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันสายน้ำผึ้งภรรยาของคุณเตียวเหลง แล้วก็ขอขอบคุณคุณตรงด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสฉันได้ขึ้นมาพูดในวันนี้
เฮ้ยเหมือนจริงๆด้วยอะแก แกดูดิเหมือนมากเลยอะ เหมือนปะ
ใครเหมือนใครหรอ
คืองี้แกจำตอนที่ฉันกับหลิงหลิงไปเที่ยวเหนือเมื่อปีที่แล้วได้ไหม ตอนนั้นน่ะทัวร์เขามีไกด์คนหนึ่งหน้าตาเนี่ยเหมือนกับคุณนายน้อยคนนี้เลย
ไกด์ แล้วคุณนายน้อยจะไปเป็นไกด์ทำไม ผิดคนหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกฉันไปมาตั้งหลายวันคนนี้แหละไม่เชื่อนะเธอดูนี่ นี่ ดูสิ
ซูมได้แค่นี้เองเหรอ
ภาพมันเล็กไปหน่อยอ่ะแต่ฉันมั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันไม่ผิดแน่
สงสัยจะอาชีพเก่าละมั้ง แต่ก็ช่างเขาเหอะ ตอนเนี้ยเขาเป็นถึงคุณนายน้อยแห่งตระกูลเตียวแล้ว สบายกว่าเห็นเห็นใช่ไหมแพร
แต่รูปนี้มันถ่าย ตั้งปีที่แล้ว เขาก็เป็นเมียอากงเหลงแล้วนี่นา
หลังจากที่ได้ฟังนโยบายของคุณตรงแล้วก็คุณเตียวซกไปแล้ว ดิฉันคิดว่าทั้งสองคนมีแนวทางที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์กับธุรกิจรังนกของสมาคมเรามากเลยค่ะ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป สำหรับดิฉันแล้วดิฉันคิดว่าการหากำไรจากการทำธุรกิจเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่สำหรับธุรกิจที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติอย่างรังนก การอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการหากำไรจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่ามากค่ะ ดิฉันอยากให้การเก็บรังนกไม่จำเป็นต้องเก็บบ่อยครั้ง อาจจะปีละ2 ครั้ง ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าปกติแต่ก็เป็นการอนุรักษ์ให้นกได้อยู่กับรังของเขามากขึ้น รวมถึงเราจะได้รังนกที่ดีมีคุณภาพ พอสินค้ามีคุณภาพธุรกิจก็มีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับกับบุคคลภายนอก ว่ารังนกของเรามีดีไม่แพ้ใคร ดิฉันขอฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณนายน้อยระวัง สวัสดีครับ ไปครับ
พี่พล
ไป
พี่พล
เจ้าแม่
พี่พล พี่พล
มานี่ก่อนแพ้ ออกมาเลยครับ
รออยู่นี่นะครับ
BUGABOO อินเตอร์